สวัสดีค่ะนาน่ารีวิววันนี้เราจะมาถามนะคะ ว่าคิดยังไงกับเด็กติดเกมนะคะ โอเคค่ะเราอยู่กับครีมนะคะ คิดยังไงกับเด็กติดเกมคะ
เออก็คิดว่า <laughs> เป็นอะไรที่สร้างสรรค์นะคะ เพราะดิฉันก็ติดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ คิดว่าเป็นอะไรที่สร้างสรรค์โอเคสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้ำหวานนะคะ คิดยังไงกับเด็กติดเกมคะ
เป็นเด็กไม่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเด็กติดเกมไม่ดี เพราะเด็กติดเกมเป็นเด็กที่หลอกง่ายมากที่สุดค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครูกิ๊กนะคะ คิดยังไงกับเด็กติดเกมคะ
มันไม่ดีค่ะ เพราะทำให้เรียนไม่จบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับโอปอลนะคะ คิดยังไงกับเด็กติดเกมคะ
เพราะมันจะเรียนหนังสือไม่
จะเรียนหนังสือไม่เก่ง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับเน็ตนะคะ คิดยังไงกับเด็กติดเกมคะ
เป็นเด็กที่หลอกง่ายค่ะ
เป็นเด็กที่หลอกง่ายโอเคค่ะ
ชัดเลยค่ะ
ไม่ดีนะคะ สวัสดีค่ะ แค่ว่า